นี่ครับ ราดน้ำจิ้มลงไป ร่วงร่วงร่วงเดี๋ยว คำใหญ่ๆที่สุดในโลก มาครับผม ตัดปากแหลมมันออกแล้ว มาครับผม สุด
ปลาเข้ามาเลย
อยากมากเลยต้มยำนะ ใครทำอร่อยจังเลย
แม่
แม่ทำอ่ะ
แล้วก็พ่อ เดี๋ยว
อย่าเพิ่งมาหยอกกันไหมล่ะเว้ยชิมอาหารก่อนเว้ย
ได้อยู่
ไหนใคร
เขาเป็นใคร
<laughs> มาครับหลังจากที่มาเที่ยวหาประมาณ 2-3 ครั้งนะครับนี่ยังไม่ได้ซิมอาหารร้านพี่เป็นนักเทียเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาซิมอาหารกันนะวันนี้ ว่าจะอร่อยขนาดไหน อันนี้ยังไม่ยังติดใจกันอยู่เว้ย นี่ครับบรรยากาศ ทำเลนี่ที่หนึ่งครับผม หน้าศาลหลักเมืองวังสามหมอเลยนะครับผม แล้วก็มีลานหม่องออกกำลังกายพร้อมครับ number one เลยตรงนี้ ครับ ติดข้างสเต็กมั่งมีนะครับผมครับ ใครชอบสเต็กเฟรนช์ฟรายสไตล์อาหารฝรั่งได้เลย แล้วเจอกำลังมีคนเล่นกันอยู่ นี่ครับ จงสมบูรณ์เก่าแก่ขนาดใดเบิ่งป้ายก็ได้ครับ กองจอดปิดด้วยอุ้ยถอยถอย นี่ครับผม จงสมบูรณ์เป็นร้านข้าวต้มนะครับผม เน้นๆเลยครับคือเป็นสไตล์ข้าวต้ม เดี๋ยวพามาความรู้จักทำความรู้จักกับร้านจงสมบูรณ์ โอ้ยสเต็กมังมี่ก็ไม่ธรรมดาครับผม ว้าวมากเลยทางเพิ่น โอ้ข้าวต้มต้องผักบุ้งไฟแดงก่อนหมูอีหลีบ่ครับเนี่ยก่อนหมูเลย มันหอยผักบุ้งหมูกรอบหมูสับ ต้มอ่านทอด ต้นอ่อนทานตะวัน คะน้าไฟแดงคะน้าหมูกรอบ มีทุกอย่างเลยครับผมร้านข้าวต้ม เยอะขนาดไหนดูครับผม เพิ่นเฮ็ดกันสองผัวเมียนะครับนี่เฮ็ดได้ขนาดนี้เก่งมากเลยครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับโอ้ย นี่ประเภทต้มครับผม
โดนตบอีกครั้ง
เริ่มมีราคาขึ้นมานิดนึง120 บาท
ไม่เดี๋ยวก็
แล้วก็ประเภททอด
ตบแล้วเจ้าของ
ไข่เจียวก้อนหมูเลยประเภททอด ประเภทยำ
นึกว่าหนูไม่อยากโดนตีหนูไม่ไปสิ
มาแนะนำร้านมาแนะนำเมนูหน่อยครับ <laughs> แม่ค้าน่ารักเด้ครับอยู่นี่เยี่ยมใส่กล่องยังหวานนะครับ ไอ้กล่องไอ้ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศนิดหน่อยครับผม จักปีแล้วครับร้านนี้5 ปี บอกเลยครับยิงไงร้านข้าวต้มสุดยอดเลยแหละมาสามหมอต้องมาชิมครับ มาเรียบร้อยครับผม อันนี้ไส้พะโล้นะครับผม น่ากินมากเลย แล้วก็มีแจ่วแบบ น่าจะเปรี้ยวหวาน นะครับต้มยำรวม โคตรมากเลย แล้วกันนี้ครับที่แรกผมไปสั่งมันแบบกับข้าวหมูกรอบแต่เห็นมีแบบ หน่อไม้ฝรั่งด้วยเลยแบบโหต้องลองแล้วนี่เพราะว่ามักครับผม หน่อไม้ฝรั่งเขาเรียกอะไรครับ
ฮะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรหน่อไม้ฝรั่ง
เมลอน ใช่นั่นแหละ
<laughs> ลูกชายไปแล้วทีนี้แล้วก็มีข้าวต้มแบบร้อนๆนะผมแล้วก็ข้าวสวยแล้วแต่ที่ชอบครับผม
เอกพลนนท์ปิติพรครับ
<laughs> มาครับเดี๋ยวซิมกันแบบ เราใกล้ชิดก่อนนะผม เดี๋ยวค่อยตั้งกล่องซิมกันสักคราว รับรองว้าวครับผมบอกเลยนัมเบอร์วันอยู่นี่ครับผม เมนูผัดเป็นข้าวต้มนี่พวกปลาส้มปลากิมชี่แห้งแบบนี้แห้งแสบครับผมอยู่นี่มีเบิร์ดครับ แต่ขอลองเมนูชอบก่อน หมูกรอบ ว้าวแน่นอนครับ ครับหน่อไม้ฝรั่ง
หนึ่ง สองสาม
หนุ่มละมุนมากเลย ก่อนหนุ่มผมว่าต้องไปลวกน้ำก่อนเลยครับ โคตรดีครับผม
เรื่องนะทำไม
ฝีมือครับผม
ลังต้มยำซีลังต้มยำ ต้มยำ
เดี๋ยวขออีกคำหนึ่งก่อนครับ ว้าวเลย มักอันพวกหน่อยฝรั่งเลยอะผักมันนุ่มมันหวานดีมากครับผม หมูกรอบแม่งเข้ากันเลย
เอาต้มยำด้วยต้มยำ ต้มยำไม่กินเลย
ขอกินข้าวต้มก่อน ว้าว
สดชื่น
ครับ มาครับคราวนี้ ดีครับต้มยำรวมร้านจงสมบูรณ์ครับผม จะมี
มีพี่น้อง
ใบมะกรูด
มันก็จะมีพี่น้องด้วย
พี่น้องอยู่ไหนครับ
พี่อยู่ในบ้าน
<laughs>
ทำกินนมเองแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนกุ้งตัวใหญ่มากเลยครับนี่โหมีหัวด้วย มีมันกุ้งด้วยครับบางที
ใช่เพราะว่าตรงหัวกุ้งมันจะมีมันแต่มันจะมีขี้
แมนครับ มีขี้เข้าออกตัว
แล้วก็ต้องเอาไปล้าง
แล้วก็มีเนื้อหมูนะครับผม แล้วก็มีปลาหมึกนะครับหมึกตัวใหญ่ๆครับ
อยากกินหมึกช็อตไหม
อยากกินอยู่ครับมีอยู่บ่ร้านนี้หมึกช็อต
มี
แต่ที่เด็ดก็ต้อง สดน้ำนะครับรสชาติที่เป็นยังไงครับต้องลองแต่มักแบบนี้แหละครับ ตัดปากแหลมมันออกแล้ว มาครับผม สุด
ไม่ ปลาเข้ามาเลย
แซ่บมากเลยผมยำนะ ใครทำอร่อยจังเลย
แม่
แม่ทำอ่ะ
แล้วก็พ่อ เดี๋ยว
นะครับ
ทำให้ติ
อย่าเพิ่งกินข้าวก่อน
ทำก็ได้
<laughs> มาครับมาลองใส่พะโล้ครับผม มาครับ กินข้าวต้มข้าวสวยก็ได้เลยครับนี่ แต่วันนี้เราจะชิมซื่อๆก่อน มีรสชาติใสครับผม หวานน้ำแต่ว่านี่ครับมากแบบนี้แหละ เดี๋ยวขอลองข้อก่อน
อ้าวก็อยากกลับไปแท้นะ
มาครับกินพะโล้ตรงนี้แบบนี้ครับผม นี่ครับ ราดน้ำจิ้มลงไป ล่วงล่วงล่วงเดี๋ยว คำใหญ่ๆที่สุดในโลก มาครับผม แซ่บมากเลย แซ่บกว่าขาหมูอีกครับผมดูว่ามันแซ่บขนาดนี้ใส่พะโล้มา นุ่มละลายในปากเลยแบบ สุดครับผม มาแซ่บครับ เพิ่งรู้ว่าขาหมูพะโล้ส่วนใส่พะโล้บ่ได้เลยครับผม สุดยอดดีครับลึกซึ้งอีหลีร้านจงสมบูรณ์นี่ครับต้องมาซิมให้มาซ้ำหมอ โอ้ย นี่ครับเขาแบบ แต่ส่วนมากผมมาข้าวสวยกว่าข้าวต้ม แต่ข้าวต้มก็ได้เรื่อยๆครับผมแต่ว่าต้องเป็นผัก ผัดรวมผักอย่างที่มันแบบไฟบุ้งไฟแดงทีครับสุดยอด แซ่บมาก เมนูนี่บอกเลยครับผม อร่อยอย่างมากมายมหาศาล ใส่พื้นดีพร้อมมันเฮ็ดได้แบบนี้ครับผมนี่ โอ้ สุดๆเลย เดี๋ยวมาลองข้าวต้มมึงครับผมจะเป็นแบบไหน สุดยอด ว้าวดีครับผม แต่มาเล่นน้ำ ร้านจงสมบูรณ์นี่ประมาณ 2-3 รอบเลยครับแบบ แต่เพิ่งนัดเพิ่นว่าสิมาซิมกันน้ำมื้อนี้ครับน้ำใจสุดยอดแล้วข้าวต้มครับผม ฟินมากเลยยอมรับเลย ต้มยำมาโหดๆยังส่วนพะโล้ไปเลยอาจจะเป็นน้ำกันมาก แต่ต้มยำนี่ยอมรับเลยครับฝีมือ เฮ็ดได้รสแบบนี้เก่งแล้วแต่บ่ยืนหนึ่งในสามหมอเลยครับ ร้านนี้ดังร้านดังครับผม ดูต้มยำไหม ก่อนนอนหรือข้าวต้มที่ต้องเมนูนี่ครับ ผมสั่งแบบ แต่ว่าบรอกโคลีแซ่บกว่าหมูผมบอกเลยแต่หน่อไม้ฝรั่งนี่มันก็อีกรสหนึ่งครับผม หน่อไม้ฝรั่งนี่เขาสินิยมไปเฮ็ดอันสเต็กครับผม ของญี่ปุ่นปลูกที่งามที่สุด ย่างกับเนื้อสุดยอด ขนาดมันเขามันปกติครับผม ต้องแบบนี้ ยอมรับเลยว้าว สวัสดีครับผม นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะผม แซ่บอีหลีครับ แซ่บแบบ แซ่บมากเลย แต่แนะนำเลยครับนี่แบบ ใส่พะโล้ครับผมแล้วก็ต้มยำครับผม อันนี้สุดเถื่อนแล้วอันนี้ละมุนมากเลยคือตุ๋นได้แบบสุดยอดมากครับ แต่ผมมากินครับนี่ครับข้าวสวย ราดเยอะๆเลยครับนี่ สามหมอสุดยอดด้วยกันกับน้ำบวันเลยอาหารอร่อยนี่ สุดยอด ยอมรับเลย
จะเดินไป พอแหละมาก ฮะ เหี้ยเราบอก เออยังไม่คุยหรอกเดี๋ยว5 ทุ่ม
ครับ
ไปใหม่เพราะว่า พี่เขาขอตัวนอนก่อน
สุด
เร็วครับแม่บอกว่าอะไร แปรงฟันเสร็จแล้วทำอะไรเข้าห้องนอน
ร้านข้าวต้มที่แบบ บรรยากาศดีครับผมครับหน้าศาลหลักเมือง สุดยอด ใจดีกว่าขาหมูอีกเป็นผมแบบปลื้มครับผมแบบ ยอมรับเลย มาบลองหมูกรอบครับที่หนึ่งสิ่งใหญ่ๆ ตกลงไปนี้พอดีแล้วก็มีนี่ครับ ดอกกระหล่ำ แต่จะให้โอเคที่สุดนี่มันต้องมีอัน สีเขียวครับบรอกโคลีครับนุ่มนวลเนื้อนั่น แต่บุโรสูกับน้ำจิ้มนี่บ่ห้วยลงไปเลยแต่ธรรมดามันนุ่มนวลนะครับคือจังผัด น้ำมันหอยเนี่ยครับผมผัดน้ำมันหอยหมูกรอบมันเข้ากันอยู่แล้ว แซ่บมากอะไรอย่างมากมายมหาศาลผม หน่วยฝรั่งผม สุด ใส่กับหมูกรอบแบบที่นี้ แซ่บกว่าขนาดครับบอกเลย มาจากข้าวต้มเดินมาซิมข้าวต้มมาครับ แซ่บพะโล้ นัมเบอร์วัน มาแล้วมาแล้วคนหล่อมาแล้วมาแนะนำหน่อยครับนี่ไส้พะโล้นี่เป็นยังไงครับ
แม่บอกว่ายังไง ไปหน้าที่ดี
น้องอยากมาเล่นด้วย นี่ครับมาข้าวต้มครับผม สุด ข้าวต้มยังเขา ต้มยำกับบ่แพ้อย่างเลยครับผมแต่ผมชอบเมนูนี้สิครับ ต้มยำนี่แซ่บอยู่แล้ว ถึงใจ เทพ เจอกันในที่จงสมบูรณ์ครับบอกเลย จบในที่เดียวมันนี่ สุดยอดเข้มข้น นี่นุ่มละมุนแบบ ขาหมูจนแบบผมว่าสู้บ่ได้ แต่นี่นวลมากเก่ง ประสบการณ์แล้วก็ร้านข้าวต้มที่ยิ่งใหญ่ได้ต้องเฮ็ดจั่งซี้ได้ครับ ไอ้ตีบ่ได้เลยแท้อีหลีครับไปแล้วครับผม ให้ ว้าวเลยบอกเห็นว่าว้าวนี่คือสุดยอด แต่นะครับผม กินเหี้ยได้สูงเลยแซ่บคัก สุดทุกเมนู หลังๆเริ่มติดใจนี้แล้วนี่ครับนี่เอามาม่าลงนี่แบบโห ว้าวเลยนี่ครับ สุดยอด เยอะๆเลยอยู่นี่ กุ้งนี่โตใหญ่ครับผมเนี่ยนะ หมึกกุ้งแล้วก็หมูชิ้นใหญ่ๆเลยหมู แต่แซ่บที่สุดมักนี่แหละครับผมเห็ดเฟียงหยอกหยอก มักที่สุดอีหลีนี่แหละครับผมข่าแก่จังหอม <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ แซ่บมาก